ต้องขอสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่กดเข้ามาชมในคลิปนี้ ในคลิปนี้จะพูดถึง ถ้าเราอยากจะเล่นเครื่องบินสักหนึ่งลำจะต้องใช้งบเท่าไหร่ แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ในคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ถ้าพูดถึงเครื่องบินบังคับนะครับ ลำเครื่องบินเนี่ยก็จะมีหลายรุ่นหลายขนาดและก็หลายประเภทมากๆเลย ราคาเริ่มตั้งแต่หลักร้อย หลักพัน ถึงหลักหมื่น รวมไปถึงลำไฟฟ้า ลำน้ำมัน ลำเจ็ต ตัวลำที่เราสามารถจับต้องได้ ส่วนใหญ่จะเล่นเป็น ระบบไฟฟ้า เนื่องจากว่าชุดไฟค่อนข้างที่จะถูกกว่า ในรุ่นอื่นๆนะครับ หลักๆแล้วเราก็จะรู้จักกับตัวลำเครื่องบิน ต่อไปเราก็จะพูดถึงเรื่องของชุดไฟ ชุดไฟก็จะประกอบไปด้วยมอเตอร์ แล้วก็จะมี speed control servo ใบพัด ฉาก ลวด horn stopper อุปกรณ์พวกนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ยึดติดกับตัวลำเครื่องบินนะฮะ วิธีการประกอบในแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันออกไป ไว้คุยกันในคลิปต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นรีโมท ตัวรีโมทก็จะเป็นตัวที่ใช้บังคับกับเครื่องบินนะฮะ สามารถบังคับได้หลายๆลำ ใน ตัวรีโมทก็จะมาพร้อมกับตัว receive ตัวอย่างรีโมทที่เอามาให้ดูกันนี้ก็เป็นรีโมทที่ราคา ค่อนข้างที่จะไม่แพงแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับสำหรับผู้ที่หัดเริ่มเล่นใหม่ ต่อไปก็จะเป็นแบตเตอรี่ พลังงานแบตเตอรี่จะเป็นแบตลิโพ ซึ่งในแต่ละก้อนจะมีหลายไซส์ หลายขนาด แล้วก็หลายราคา ณ ปัจจุบันนี้ราคาค่อนข้างที่จะไม่แพงแล้วนะครับ กล่องนี้จะเป็นที่ชาร์จ ที่ชาร์จตัวนี้เป็นที่ชาร์จที่ใช้ไฟ AC แล้วก็ DC ได้ ในกล่องก็จะมีสาย ต่อ ตัวอะแดปเตอร์ แล้วก็ยังมีสายไฟบ้าน แล้วก็มีสาย เป็นปลั๊กที่ใช้เสียบกับตัวแบตเตอรี่นะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนัก พอเราทราบถึงอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ประกอบกับตัวเครื่องบินขึ้นไปบนสู่ท้องฟ้าแล้ว เรามาดูเรื่องของราคากันครับ ในชุดนี้เป็นงานประกอบลำพร้อมชุดไฟ ชุดไฟสั่งจากร้านค้า เพราะฉะนั้นจะยึดถือราคาตามนี้นะครับ เริ่มจากรีโมทตัวนี้เป็น FlySky i6X ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,590 บาท มาพร้อมกับรีซีฟคู่ตัว ต่อไปเป็นแบตเตอรี่ลิโพนะครับ 3 เซลล์ แบตตัวนี้จัดเก็บพลังงานได้อยู่ที่ 2,200 มิลลิแอมป์เป็นของ Helicock ในราคา 500 บาท ต่อไปก็จะเป็นที่ชาร์จ ตัวนี้เป็นที่ชาร์จของ iMac ได้มาในราคา 850 บาท ชุดบังคับรีโมท แบตเตอรี่ แล้วก็ที่ชาร์จ ตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ 2,980 บาท ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ยึดติดกับตัวลำนะครับ มอเตอร์ 490 บาท speed control 450 บาท เซอร์โวตัวละ 100 ใบ 6.3 ใบละ 35 บาท ฉากบาง 30 บาท ลวดดัดตัว Z 20 บาท ฮอนคู่ละ 20 บาท stopper คู่ละ 20 บาท ราคาชุดไฟ 1,430 บาท บวกชุดล้อ 150 บาท รวมลำพร้อมชุดไฟนะครับ 2,880 บาท ตอนนี้เราก็รู้ราคากันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วรีโมทกับแบตเตอรี่ที่ชาร์จซื้อแค่ครั้งเดียวนะครับ อุปกรณ์และชุดไฟนั้นสามารถย้ายไปใส่ลำไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ยึดติดกับตัวลำเครื่องบิน ยอดรวมอุปกรณ์ทั้งหมดที่จัดให้ลูกค้าเซตนี้ 6,010 บาทนะครับ ครับและช่วงท้ายคลิปนี้ไปดูคลิปทดสอบงานของลูกค้ากันครับ
ถ่ายวิดีโอ ครับเดี๋ยวมา first งานลูกค้ากันนะครับ เป็นลำของ flashJet นะครับเวอร์ชัน3 ลำพร้อมชุดไฟรีโมทนะฮะ โห rate รีโมทไวมากเลยนะฮะ rate 100นะฮะ โอเคนะครับ
ไปเร็ว
จะลงแล้วนะครับผม อะไรทดสอบ จบไปแล้วนะครับ ครับจบไปแล้วครับ เป็นงาน flash jet นะครับเวอร์ชั่น ที่ 3 นะครับลำนี้เป็นลายพรางนะครับ มาดูสเปคชุดไฟกันนะครับลำนี้ลง speed ของ ABC นะครับ 40 แอมป์ มอเตอร์ครับ 2217 รอบ 2009 kV นะครับใบ 6.3 นะครับ servo 2 ตัวนะครับ micro servo นะครับ 9 กรัม ลงชุดล้อนะครับ งานของลูกค้าเดี๋ยวจะส่งของให้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม
Passion ignite me.